กลับมาพูดคุยในรายการ Krobkrueng เรื่องสุขภาพในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะนำทัพสินค้าค่ะพี่ตั้มคะที่มีคุณภาพนะคะนำมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เลือกกันนะว่าตัวไหนเนี่ยนะคะจะเหมาะกับความต้องการของคุณผู้ชมค่ะซึ่งวันนี้วิทยากรคนพิเศษของเรานั่งอยู่กับเราแล้วนะคะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะ
ครับผม อืม ครับ
สวัสดีค่ะน้องเป
น้องเป้สวั
สวัสดี
้
สดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้คุยเรื่องตาแดงแอบงงนิดนึงเหมือนกันเพราะว่า
ครับ
เอ๊ะ คือแอบแอบดูสินค้าแล้ว ไม่เห็นมีตัวไหนใช้หยอดตาเลยอ่ะ
<laughs> เอออ่า
<laughs> ก็เลยงง เพราะว่าตาแดงโดยส่วนใหญ่ค่ะพี่ตั้มเราก็มักจะไปหาหมอ
ครับ ใช่
มียาอะไรก็
ใช่ค่ะ
ครับ
ว่ากันไป
ค่ะ
ครับ
ก็เลยแอบมีข้อสงสัยเยอะมากเลยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์วันนี้ที่น้องเป้นำมาค่ะต้องให้น้องเป้อธิบายให้เราฟังเลย
ครับ เชิญเลยครับน้องเป้
ก่อนอื่นขออธิบายก่อนนะคะ ในฐานะเภสัชกรนะคะ
จ้ะ ครับผม
เออ
ถ้าเกิดมีอาการตาแดงเกิดขึ้นนะคะ
อืม
ก็แนะนำว่าให้ใช้ยาในการรักษาดีที่สุดนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องไปหาสาเหตุมาก่อนว่าตาแดงนี้เกิดจากอะไรนะ
ครับ
ค่ะ
คะมีการติดเชื้อหรือเปล่า หรือว่าเกิดจากการระคายเคือง
อืม
ครับ
นะคะแล้วเราก็จะมียาที่สามารถมารักษาได้ตรงจุดมากกว่า
ค่ะ อ
อื
นะคะแต่
ืม
ม
ทีนี้สิ่งที่ไปเอามาฝาก
ค่ะ
เป็นการดูแลสุขภาพร่างกายละกันนะคะ
อื
เพราะว่าเห็น
อืม
ม
ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีฝนตกอากาศ
ครับ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ
ครับฝุ่นละอองเยอะ แพ้
ใช่
คือถ้าร่างกายเรามีความแข็งแรงเราก็จะสามารถต่อสู้กับอีนางตาแดงได้ถูกไหม
อากาศง่าย ครับ
ใช
น้องเป้
อื่
ค่ะ
ม
อ๋อ
นะคะ ก็คือเหมือน
อันนี้เหมือนละครเรื่องไหนสักเรื่อง
ฮะก็ต่อสู้ไงมันต้องเห็นภาพ
<laughs> ต่อสู้รุนแรงเลย
สัตว์
เออ
ครับผมอ่
นะคะ
ค่ะ
าฝึกต่อสู้ได้ครับ
ค่ะ ทีนี้เราก็เตรียมพร้อมร่างกายไว้ก่อนเอาไว้
ค่ะ
ครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดตาแดง
อ่
ครับ
นะคะ ห
า
อืม
รือว่าเมื่อใดก็ตามที่เกิดตาแดงขึ้นมาแล้ว สารอาหารอาหารเสริมพวกนี้ก็จะสามารถเข้าไปช่วยดูแลตนเองนะคะ
ครับ
ค่ะ
ให้ต่อสู้กับโรคร้ายเอ่อต่อสู้กับเชื้อโรคที่ก่อให้เกิดตาแดงได้ดีขึ้น
อ
ครับ อื
นะคะ
ืม
มก็ทำให้ตาอาจจะช่วยเป็นปกติมากขึ้น เสริมจากยาที่ที่แพทย์เขาช่วยดูแลอยู่แล้ว
เสริม ใช่
อ่
อืม
นะคะ
า
ทีนี้พอพูดถึงการเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็ง
ครับ
ค่ะ
แรงนะคะ ก็ต้องพูดถึงสิ่งสิ่งนี้ก็คือภูมิคุ้มกัน
อ่ะ อ่า
อ่าเป็น
อืม
ค่ะ
สิ่งที่คอยเหมือนเป็นยามให้กับเรานะคะ
ครับ
อืม
ในการป้องกันการเกิดเชื้อโรคต่างๆเข้ามาอยู่ในร่างกายปุ๊บ
ค่ะ
มีมีเชื้อโรคเข้ามาปุ๊บเขาก็จะมาต่อสู้ได้ทัน
ครับ
อ่า
ครับ
นะคะ
มี
ค่ะ
หรือ
หน่วยกำลังพิเศษครับ
ใช่นะคะ ทีนี้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยในการดูแลเรื่องของการเพิ่มภูมิคุ้มกันของกิฟฟารีนเนี่ยก็มีอยู่เยอะมากมายนะคะ
ค่ะ อืม
สารต้านอนุมูลอิสระเองก็ช่วยในการเสริมสร้างร่างกาย
ค่ะ
แล้วก็ดูแลเซลล์ให้สร้างภูมิคุ้มกันได้ดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะคะ หรือว่าจะเป็นสารที่ช่วยในการเพิ่มภูมิคุ้มกันโดยตรงนะคะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโคลอสตรุม
อ่า
อืม
นะคะ
คอลอสตรุมเริ่ม
เริ่มตัวนี้เลยนะ
อ่ะ
เลย
นี่เลยอยู่ด้าน
เปิดหรือยัง เปิดหรือยังอยากกิน
ซ้าย
อยากกินใช่ไหมนี่ก็จะกินของฟรีตลอด
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
เออ
ไม่ ถ้ามดก็ถามงี้แปลว่าเขารู้ว่าอร่อย รสชาติดีขอโทษ
ค่ะ
อร่อยสิพี่ตั้ม
นะฮะ ยังไม่เปิดฮะ
นี่เป็นแฟน
ยังไม่เปิด
ยังไม่เปิดฮะ
คลับคอลอสตุมนะอยากบอกอ่าไหนน้องเป็นเล่าไปซิว่ามันคืออะไร
เหรอครับอืมรู้ตัว พี่ก็เป็นด้วยตัวนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ โคลอสตุมเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อยู่
ครับ
ค่ะ
ในรูปแบบของเม็ดเคี้ยวแสนอร่อยนะคะ
ใช่ครับ
เออ
ทุกคนติดใจในรสชาติ รสชาติของเขาจะเหมือนนมอัดเม็ดนิดนึง
ค่ะ ใช่
อืม
นะคะ แต่ว่าเขามีคุณค่ามากกว่านมอัดเม็ดธรรมดาเยอะมาก
อืมครับผม
ค่ะ
ครับ
นะคะ เนื่องจากเป็นน้ำนมที่เราคัดมาเป็นพิเศษ
ครับ
อืม
นะคะ เป็นน้ำนมแรกของแม่วัว เป็นน้ำนมที่เข้มข้นด้วยสารอาหาร
เออ
ครับ
สำคัญมากมายนะคะ แล้วก็เข้ม ข้นด้วยเจ้าภูมิคุ้มกัน
อย่างถ้าเกิดสมมติว่าคุณผู้หญิงที่มีน้องแล้วจะเข้าใจว่าน้ำนมเหลือง
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
อ่าเหมือนเป็นแบบ
น้ำนมเข้มข้น
คืออะไร
เอ่อน้ำนมเข้มข้นช่วง
ครับ ในช่วงแรกใช่ไหมครับที่คุณแม่
ใช่
แรกสารอาหารประโยชน์นี่แบบโอ๊ย
ให้แก่ลูก อืม อืม
ค่ะ
เงี้ย <laughs> เรียก
<laughs> โอ้ย
โอ๊ยเรียกว่าเป็นหัวกะทิ
เต็ม ๆ
เป็น
ใช่
ใช่
หัวกะทิของนมเลย
เวลาเราคั้น
อืม
ทีเดียว
กะทินะคะช่ว
ครับ
เออ
งแรกๆของของการคั้นกะทิเนี่ยก็
ไม่เคยซื้อตลอดแต่
อืม
อ่า
ว่าเรียกว่า
อื้อฮือ ชักอยากหิว ชักอยากกินบ้างแล้วอืม
เรียกว่าเป็นแบบ
ครับ
ส่วนพีกอะ
เข้มข้นอืม
ใช่
ส่วนเด็ดอะเออ
ที่มีประโยชน์มากที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ
นะคะ เรามาบรรจุอยู่ในนี้เลย
ใช่
ครับ
อืม
เขาเล่ากันว่าเหมือนคุณแม่เขาอยากเวลาคลอดลูกออกมาเนี่ย
อืม
ค่ะ
ลูกเขาก็จะยังไม่มีภูมิคุ้มกัน
ครับ
อืม
นะคะลูกจะติดเชื้อได้ง่ายมากนะคะ
อ่าเบบีเนาะ
ครับ
ใช่แต่ก่อนเนี่ยเขาก็รับสารอาหารผ่านทางรกนะ
เออ
ครับ
ค่ะ
คะทีนี้พอคลอดออกมาแล้วเนี่ยไม่รู้จะรับสารอาหารจากทางไหนน้ำนมแม่
อืม
อืม
ก็เป็นส่วนที่ดีที่สุดนะคะ
ครับ
เออ
โดยเฉพาะในช่วง หนึ่งถึงสอง วันแรกเนี่ยก็จะ
ครับ
ค่ะ
ให้สารสำคัญที่ใช้ในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแบบบูสต์เข้าไปเลยนะคะ
เออ
อืม
พอรับเข้าไปปุ๊บภูมิคุ้มกันก็เพิ่มปั๊บไปเลยไม่ต้องไปรอให้
ครับ อืม
อืม
ร่างกายสังเคราะห์เพิ่มขึ้นมา
นี่แหละชอบตรงนี้พี่ตั้ม
อืม จุดนี้สำคัญเหมือนที่พี่เคย่อ่านมาว่า
ใช
โอเครับไปเนี่ยเหมือนรับโดยตรงเลยใช่ไหม
มี
มัน
ใช่
ภูมิคุ้มกันเลยทันทีอ่ะ
คือการรับโดยตรงอืม
ใช
เอ่อเหมือนใส่เสื้อเกราะอ่ะกินปุ๊บมีเสื้อเกราะเลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ทันทีเลย
อืม
เก๋
เออ
กินปุ๊บเข้าไปเหมือนมีทหารไปช่วยดูแลและฆ่า
สไตล์ เออ
เหมือนมดกำลังจะแปลงร่างเมื่อกี้
เชื้อโรคได้เลย
ใช่ป่ะกินปุ๊บมีเสื้อเกราะเลยนางดีนะ
<laughs> โอเคเห็นภาพครับ
นาง
ค่ะ
อืม
อร่อยนะ
ครับ
ค่ะ
เออ
ก็เลยมีงานวิจัยว่ามีมีการให้เจ้าโคลอสตุมเนี่ยค่ะกับผู้ป่วยเพื่อ
ค่ะ
ครับ
ป้องกันการเกิดหวัดปรากฏว่า
อืม
อืม
ป้องกันการเกิดหวัดได้ดีกว่าวัคซีน
อื
เอ่อที่ใช้ในการ
อ๋อ
ม
ป้องกันหวัดอีกด้วยซ้ำ
อ
อืม
ืม
นะคะ
ครับ คือการรับประทานเป็นประจำใช่ไหมครับอย่างนั้น
ใช่ค่ะก็คือสักประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยเขาก็
ครับ
สามารถไปออกฤทธิ์ได้คือความ
ค่ะ
อืม
จริงเคี้ยวเข้าไปกลืนเข้าไปแตกตัวดูดซึมปุ๊บเขาก็เพิ่มแล้วแต่อาจจะเพิ่ม
ครับ
อืม
ปริมาณของภูมิคุ้มกันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาหน่อย
ค่อยๆควรรับประทาน
อืม
นะคะ
เวลากี่เม็ดคะ
ผู้ใหญ่ก็ สี่ถึงห้า เม็ดนะคะ
ครับผม
อืม
เด็กๆก็ หนึ่งถึงสอง เม็ดพอ
ครับผม
นะคะเด็กๆเพลินกินเยอะขึ้น
เด็กๆเนี่ยมันจะกินเกินนะเพราะมันอร่อย
ครับ ปริมาณปริมาณมาตรฐานเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเกิดทานเพลิน
ใช่
เออ
ก็เป็นไรไหมเอ่ย
ทานทานเพลินก็ไม่เป็นอันตรายยังไม่มีงานวิจัยว่ากินโคลอสตุมเข้าไปแล้วจะเกิดอันตรายต่อตับไต
อืม
อ
หรือว่ามันไม่ขับออืกแต่อย่างใดนะ
ครับ
มเออ
คะมันเป็นสารที่มีอยู่แล้วตาม
ผม
มันเหมือน
ธรรมชาติ
ครับ
น้ำนมน่ะ
ค่ะ
อืม
เออแต่ว่าถ้าเกิดอย่างนี้อันนี้ถามเป็นความรู้ว่าคนที่แพ้นมวัว
ค่ะ
ทานได้ก็ทานไม่ได้
ทานไม่ได้แน่นอนเนื่องจากเขาเป็น
ครับ
เออ
เป็นสารที่มาจากนมวัว
แล้วคนที่เหมือนกับแบบว่าอะแพ้นมวัวกินไม่ได้อยู่แล้วนะ
อืม ครับ
ค่ะ
แต่คนที่เหมือนกับแบบว่ากินนมแล้วไม่ย่อยเนี่ย
อ่าทีนี้
กินได้ไหม
ตัวนี้เขาเป็นสารสกัดมาจาก
ค่ะ
ครับ
เจ้าน้ำนมเหลืองนะคะ
ครับ
คนที่ไม่แน่ใจสมมุติว่ากินนมเข้าไปแล้วรู้สึกท้องอืดท้องเฟ้ออาการ
ครับผม
อืม
ไม่ย่อยก็คือเหมือนมีกรดแก๊สขึ้นมาเยอะ
อ่ามันเหมือนแบบบางทีมันไม่สบายท้องเออค่ะ
ใช่นะคะเราอาจจะลองกินไปสัก หนึ่งถึงสอง เม็ดก่อนว่าจะเกิดอาการนี้ไหมเพราะว่าอาการนี้มันจะเกิดไม่ไม่ไม่เหมือนกันในแต่ละคน
อืม ค่ะ
ครับ
ต้องลอง
อืมแล้วไม่เหมือนกันในแต่ละวันเนี่ยนะน้อง
อืม
ใช
เป้เพื่อนมดเนี่ยเป็นเลยพี่ตั้ม
่
ครับ
บางวันนะมันกินไม่เห็นเป็นไรเลยกินนมกินนมเย็นกินอะไรของมัน
อืม ครับ
บางวันกินแล้วโอ๊ยไม่ไหวไม่สบายท้องเออมันแล้วแต่
อืม ครับ
ค่ะ
มันอาจจะไม่เกิดก็ได้ใช่ไหม
ร่างกายของแต่ละคนเหมือนกันใช่ค่ะ
นั้นทาน รับประทานปริมาณน้อยๆก่อน แต่ถ้าเกิดมีอาการก็คือโอเคให้พัก
ใช่ ค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างอาการเขาเรียกว่า
ครับ
discomfort คือการรู้สึกไม่สบายท้องอะค่ะ
ครับ
อืม
ครับ
มันอาจจะไม่ใช่อาการที่จะ จำเพาะเจาะจง
ค่ะ
อืม
ว่าจะต้องเกิดเสมอไปแล้วก็จะ
ครับ
อืม
ต้องเกิดกับทุกคน มัน
ค่ะ
ครับ
จึงเป็นเรื่องที่เราผู้บริโภคเองจะต้องเป็นคนสังเกตตัวเองเวลา
ครับ
อืม
เรากินอะไรเข้าไปแล้วมัน เอ๊ะ มันมีผลต่อระบบร่างกายเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราก็ควรจะสังเกตตัวเองแล้วก็มีการปรึกษากันนิดหน่อยว่าเอ๊ะจะหยุดไปหรือเปล่า
อืม
หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวไหนแทน
ครับ ครับ
นะคะ อย่างเช่นคนที่แพ้นมวัว แล้ว
ครับ
ค่ะ
อยากจะเพิ่มภูมิคุ้มกัน
อืม
อืม
ทำยังไงดี เราก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ที่เป็นตัวเด็ดของเราเลย
ค่ะ
นะคะนั่นก็คือเบต้าพลูคาว
อืม ครับ ด้านโน้น
อ่าด้านนี้
นั่นเอง
ด้านน้องมดด้านโน้น
เลยเป็นกล่องนะค
นะคะ
นะครับ เป็นกล่องสีเขียวนะครับ
ะ
ตัวนี้เป็นสารสกัดจากสมุนไพรนะคะ
ครับ
ชื่อว่าพลูคาว
อืม
ครับ
นะ ตัวนี้เป็นพืชที่เขาใช้กันมาอย่างยาวนานในการดูแลเรื่องภูมิคุ้มกัน
อื
อื
ค่ะนะคะ
ม
ม
ภูมิคุ้มกันของของคนเราเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีอยู่
ครับ
เขาจะทำหน้าที่ในการป้องกันเชื้อโรคถูกไหมคะถ้า
ครับผม
อืม
ภูมิคุ้มกันอ่อนแอทหารไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เชื้อโรคก็จะชนะ ก็จะเป็นหวัดได้บ่อย
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะ เจ้าเบต้าพลูคาวเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับเรา
อืม
ค่ะ
ทำให้ทหารของเราแข็งแรง เพิ่มจำนวนทหารให้มากขึ้น
อ่า ค่ะ
ครับ
นะคะ แต่เมื่อใดก็ตามบางคนที่มีอาการภูมิแพ้
ครับ
เออ
เขาเรียกว่าทหารเนี่ยทำงานไม่ไม่
ไม่ปกติ
ไม่ปกติงงในหน้าที่นะคะ
ครับ อืม
บางบางอย่างมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะกำจัด
ประมาณไหน
บางอย่างไม่ใช่ศัตรู
ทำงานเยอะไปขยันไป อะไรเงี้ยเหรอ
ขยันเกินไปนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
เขาก็ไปแสดงอาการออกมาจนกลายเป็นโรคภูมิแพ้
ครับ
มีน้ำมูกไหลเยอะ
เออ
อะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
ภูมิแพ้นี่มันมันคือนอกจากน้ำมูกแล้วบางทีมันเป็นที่ตัวด้วย
เป็น
ใช
เกี่ยวไหม
ผื่นเป็นอะไรด้วยแล้วแต่อาการคน
่
เออ
ไม่เหมือนกันใช่ไหมเป้
ใช่ขึ้นขึ้นอยู่กับเส้นทางในการสัมผัสไม่ว่าจะ
ครับ
ค่ะ
เป็นทางหายใจ เราสัมผัสกับสิ่งที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้นะคะ
ครับ
ทางทางตาเองบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีอาการภูมิแพ้เกิดขึ้นได้
อืม ค่ะ
อืม
บางคนเนี่ยจะถุงใต้ตาดำเลยนะ
อื
อื
คะเนื่องจาก
ม
ม
ว่าแพ้สิ่งที่อยู่ในอากาศ
ครับ
นะคะ
อืม
รวมทั้งตาแดงด้วย
บาง ใช่นะคะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยก็จะเกิดอาการที่เหมือนกับแพ้โลหะ
อื
แพ้ผื่น
ม
ครับ
ขึ้น
ครับ
หรือแพ้อาหาร
อื
อืม
นะคะทีนี้เจ้าเบต้าพลูคาวเนี่ยเขาเด่นในการดูแลเรื่องภูมิแพ้ทางทางเดินหายใจ
ม
อ
อ๋
นะคะ
ืม
อ
แต่ถ้าภูมิแพ้ทางตารวมทั้งอาการตาแดงเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีส่วนช่วยได้บ้างแต่
ครับ
อืม
เป้คิดว่ายาจะช่วยได้ตรงจุดที่สุดกว่า
อย่างที่น้องเป้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าตาแดงใช้ยาแน่นอนแต่ผลิตภัณฑ์วันนี้ที่เรานำมาให้เนี่ย
ครับ โดยตรง ครับ
ดูแลภูมิคุ้มกันร่างกายโดยรวม พอร่างกายโดยรวมเราแข็งแรงแล้วเนี่ยก็น่าจะต่อสู้กับเชื้อโรคที่จะเข้ามาได้อย่างดี
ค่ะ
ถูกต้อง
ใช่
นะคะ
ใช่ครับ
จากปกติ
พลูคาวเป็นหนึ่งในนั้นเออ
ใช่ค่ะ จากปกติที่เหมือนกับได้รับมาสิ่งกระตุ้นให้เกิดภูมิแพ้ขึ้นมา หรือว่าเชื้อโรคขึ้นมา
ค่ะ
สมมุติโดนมาสองตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
เราก็เกิดอาการตอบสนองแล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ตอนนี้ก็จะช่วยให้เรามีสมมุติโดนมาสี่ตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อา
โอกาสการเกิดตอบสนองก็จะน้อยลง
น้อยลง อ่า
อืม
นะคะ
คือช่วยเราช่วยเราทางหนึ่งเราก็โอเคนะ
ครับ ช่วยเสริมอะ ช่วยเสริมความแข็งแรงของร่างกายแหละ
แล้วมันก็ดูแลเรื่องอื่นด้วยอย่างเช่น
ครับ
ภูมิแพ้ที่อย่างตอนเช้าคนจะเป็นเยอะนะพี่ตั้ม ตอนเช้าตื่นมาคัดจมูกไม่รู้เป็นอะไร
อืม
ค่ะ
อย่างนี้เป็นหนึ่งในอาการภูมิแพ้มามีน้ำมูกไหลบ้างเล็ก
เออ
ครับอาจจะ
น้อยเป็นทุกเช้า
ก็เป็นไปได้ เป็นไปได้จากการแพ้ฝุ่นในห้องนอน หรือแพ้อากาศ
เออ
อะไรอย่างงี้นะครั่บ
ใช นะคะ
เออ
อืม
โดยเฉพาะพวกฝุ่นจากที่นอน
โอ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ห้อ้งนอนที่อับๆใช่ค่ะ
ไรฝุ่น
แล้วก็ไรฝุ่น
อืม
พวกนี้จะก่อให้เกิดภูมิแพ้ได้ง่าย
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
พลูคาวนี่เรารับประทานวันละกี่เม็ดคะน้องเป้
ก็วันละหนึ่งเม็ดถือว่าเพียงพอ
เม็ดเดียว
อืม
ค่ะ
เออ
ครับ
เขาค่อนข้าง
เพราะว่าดูดูคือพี่ส่วนตัวพี่พี่ฟังพี่รู้สึกว่าเขาเข้มข้นมากคืออย่างคอรัสตุมเนี่ยเราจะมีความรู้สึกเหมือนเป็นขนม
อะฮะ
ค่ะ
เพราะว่ามันแบบเหมือนเม็ดเคี้ยวอร่อยอ่ะแต่เบต้าบลูคาวเนี่ยดูเข้มข้นน่ะ
ครับ ทานไปเคี้ยวอร่อยครับ สมุนไพรไง
อืม
มันออกคล้าย
เออ
ๆ ยาไง ฟีลลิงเรา
ค่ะ
ใช่
อย่างงั้น
พี่มดกับพี่ตั้มรู้สึกถูกแล้วนะ
ครับ
เออ
คะเพราะว่าเจ้าเบต้าพูคาวเนี่ยคือมันมีความมันเป็นสารสกัดจากสมุนไพรจะ
ค่ะ
ครับ
มีความเป็นสมุนไพรอยู่สูง
อืม อื
ครับ
เขาจึงมีข้อห้ามว่าคนที่เอ่อเขาเรียกว่าตับอักเสบค่าเอนไซม์ตับสูงเนี่ย
ม ค่ะ
ครับ
หรือว่าตับเหนื่อยแล้วอ่ะยังไม่ควรรับประทาน
อ่
อืม
นะคะทีนี้ก็ยังมีบางคนที่เหมือนกับรู้สึกว่าเออเขามีความเป็นสมุนไพรอยู่
า
ครับ
ค่ะ
พี่ควรมีข้อระวังในการกินมากกว่านี้ไหม
ครับ
อืม
ถึงแม้ว่าพี่จะเหมือนกับตับค่าตับยังปกติอยู่
ครับ
ค่ะ
นะคะทีนี้ในความเป็นสมุนไพรของเขาอ่ะถ้าเราทานสมุนไพรเยอะๆง่ายๆพอเปิดเล่มพีระมิดคู่มือ
ค่ะ
ครับผม
พีระมิดเสริมอาหารเข้าไปนะคะแล้วก็ไปจัดเรียงแถวไว้เลยค่ะว่าตัวไหนเป็นตัวที่เป็นสมุนไพร
อ่
ครับ
ตัวไหนเป็นตัวตัวที่เป็นสมุนไพรคือตัวที่เขาบอกว่าคนที่เป็นค่าตับอักเสบตับเหนื่อยแล้วไม่ควรทาน
า ตับอักเสบอืม
ครับ
จัดเรียงไว้แถวหนึ่งเลย
อ่
อืม
นะคะ
า
อันที่ไม่มีเตือนไว้อย่างเช่นโคลอสตุมเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็มาวางไว้อีกแถวหนึ่งอันเนี้ยไอไอแถวที่ไม่มีเตือนนะคะกินได้ทุกวันกินต่อเนื่องไปเลย
อ่า กินไปเลย
อืมครับ
นะคะ
อืม
ครับ
แต่ว่าไอแถวที่มีเตือนนะคะถ้ามีเกินห้าตัวปุ๊บแสดงว่าคุณกินสมุนไพรไปเยอะแล้ว
อ
อ๋
นะคะคุณ
ื ม
อครับ
อาจจะต้องมีการสลับกันหยุดบ้างวัน
โอเค
เอ่อเดือนนึงหยุดกล่องนี้อีกเดือนนึงหยุดกล่องนี้เจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อสลับกันได้เหมือนกัน
เข้าใจเข้าใจสลับกันได้
ใช่ ค่ะแต่มีคนถามไปว่าถ้าพี่กินไอตัวแถวหน้าของพี่เนี่ยแถวที่อันอันมีค่าเอนไซม์ตับสูงไม่ควรทานเนี่ยมีแค่ภูคาวตัวเดียวทานต่อเนื่องได้ไหม
ค่ะ
ครับ
คำตอบก็คือได้
อืม
อืม เข้าใจเข้าใจ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับจำนวนชนิดที่เราทาน
ใช่ใช่
ใช
ด้วยไง
ๆครับ
่
เพราะว่าคนใน
ครับ
Giffarine เนี่ยเป็นห่วงสุขภาพนะ
ครับ
ใช่
ตัวนี้ก็ดีตัวนั่นก็ดีนะเรากินกันใหญ่เลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยอาจจะต้องดูแลในเรื่องนี้เพิ่มเติมนิดหนึ่งในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เป็นในหมวดของสมุนไพร
ครับ ครับ
ใช่
แต่หมวดอื่นเนี่ยเต็มที่
เต็มที่
เต็มที่
เออนะคะนอกเหนือจากตัวเบต้าบลูคาวค่ะยังเห็นมีอีก
นะคะ
เห็นได้หนึ่งตัว
หนึ่งขวด
ค่ะ
ครับคืออะไรครับ
ด้านหน้าเลย
ด้านหน้าคือไฟโตวิทค่ะ
ค่ะ
ไฟโตวิทมานี่เลย
สุด ใช่เป็นสุดยอดของผลิตภัณฑ์ที่รวบรวมเอาสารสำคัญจากพืชเข้ามาอยู่ใน
ไฟโตวิทนะครับ
อืม
นี้หมดเลยนะคะ
ไอคนที่ไม่ชอบกินผักนี่ควรกินตัวนี้นะ
อืม
ใช่
เออ
นะคะ
พี่นี่แหละ
หรอ
เลยต้องทานไฟโตฟิต ไฟโตวิทตลอด
ไฟโตวิทด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เออ
คือบางทีเนี่ยคนที่ชอบกินผักอยู่แล้วนะคะเขาทานผักเป็นกะละมังยังไม่เท่ากับใบนี้เลยเอ่ออัน
ครับ ครับ นี่ไงล่ะ
ไฟ
หรอ
ใช่แล้ว
โตวิทหนึ่งเม็ดเลย
อ๋อ
แหม สุดสุดยอดเลย
ค่ะ บางทีเนี่ยอย่างเช่นเอาง่ายๆในในในหนึ่งกะละมังของเขา
ครับ
ค่ะ
มีมะเขือเทศ
ครับ
อืม
อ่ามีสารมีแครอท
มีอะไรที่เขาชอบอ่ะ
ครับ
ใช่มีชาเขียวอะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหมคะ
อืมๆครับ
อ่า
เขาก็ต้องทานในปริมาณเยอะ
ครับ
ค่ะ
ในขณะที่เราอะสกัดสาร
ส่วนสำคัญเข้มข้นมาเลย
ส่วนสำคัญเข้ม
อ่
ในแต่ละเม็ด
ข้น active ของมะเขือเทศ
า
ครับ
ค่ะ
active ของเอ่อชาเขียว
ครับ
คือทุกอย่างที่มีประโยชน์
ใช่ active ของแครอทเราเอามารวมอยู่ในเม็ดเดียว
อ่าอย่างเช่นตัวตัวเราอย่างเงี้ยพี่ตั้มคือมดเป็นคนไม่กินมะเขือเทศกับไม่กินหัวหอมใหญ่
ครับ
อืม
นั่นหมายความว่าเราจะขาดสารอาหารหรือว่าสารสำคัญที่
ที่สำคัญ
ใช่
ได้จากมะเขือเทศกับหัวหอมใหญ่ละแล้วมดเป็น
ครับ
ค่ะ
คนชอบทานแตงกวา
อืม
อืม
แปลว่าเราได้แต่แตงกวาอย่าง
ได้เยอะมาก
ใช
เดียวไงมันก็ไม่
่
ครับ
พอเพราะฉะนั้นตัวนี้มันอาจจะต้อง
เสริมเข้าไปทำให้เราได้ครบ
เสริมเข้าไปเพราะถ้าเกิดจะให้เราไปบังคับตัวเองให้ไปกินมะเขือเทศเราก็ไม่ไหวอ่ะ
ก็ลำบากใจใช่ครั่
ใช
บ
เออเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเหมือนกันคนที่กินผักอยู่แล้วเป็นประจำตัวนี้ก็เรียกว่าเสริมเข้าไปเพื่อให้
นะ ครับ ถูกต้องถูกต้อง
ได้ครบถ้วน
ครับ
ใช่แล้วก็ไม่ได้เกินไปด้วย
นะคะ
เพราะว่าปริมาณที่เขาได้รับจากอาหารแต่ละมื้อเนี่ยค่ะ
เออ
ก็จะมีอยู่ในปริมาณหนึ่งนะคะ
ครับ
ถ้าเขาอยากได้สิ่งที่มาช่วยดูแลเรื่องการเสริมสร้าง เอ่อ เขาเรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
ค่ะ
นะคะ ก็จะเสริมสร้างได้ แล้วตัวนี้ก็จะเสริมสร้างได้ครบวงจร มีหลายๆตัวบวกกันเลย
วันหนึ่งทานได้กี่เม็ดคะ
ครับ
วันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดก็ได้ค่ะ
โอ้ก็ไม่เยอะเกินไปโอ
อืม ครับทาน
ค่ะ
เคเลย happy
เป็นประจำดีกว่า
ใช่
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะที่จะช่วยดูแลความแข็งแรงของสุขภาพคุณผู้ชมเองนะคะเรียกว่าน่าสนใจทั้งสามตัวเลยนะคะตัวหนึ่งนี่ก็แบบเข้มข้นมากๆตัวหนึ่งจำเป็นมากๆและอีกตัวหนึ่งอร่อย
ครับ <laughs>
ค่ะ
แล้วก็เลิศมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธ์ค่ะขอบพระคุณค่ะน้องเป้ค่
ถูกต้องครับ
ค่
น้องเป้ขอบคุณมาก
ะ
ะ
นะครับครับ
ค่ะ
และท่านผู้ชมครับ อย่าลืมเข้ามาติดตามชมนะครับ ข่าวสารข้อมูลดีๆของเราครับ ในเว็บไซต์ครับ Giffarine Channel dot com ครับ
หรือต้องการตามเข้าไปคลิกไลค์ก็ได้เลยค่ะตาม Facebook ของเรารายละเอียดขึ้นด้านล่างหน้าจอนะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ